อ้าวนักข่าว เรามีไมค์นี้นะ เรามีไมค์นี้นะโอเคปะ รอหน่อยเนอะ ใจเย็นๆ ระหว่างนี้เล่าไปคร่าวๆได้ไหมคะ เล่าออกไมค์เหรอคะ ก็ใช่วันนี้คุณแม่มา <laughs> ดีใจ ก็ดีใจค่ะเพราะว่า ก็อิงว่าทุกคนน่าจะทราบกันแน่เลยว่าคุณแม่ปกตินี่ จะให้ไปออกงานนี่เป็นเรื่อง impossible <laughs> แต่ว่าคุณแม่ก็เห็นค่ะว่าไปมาหลายที่หลายเวทีเวลากลับบ้านเนี่ยเขาจะแบบ เป็นห่วงอ่ะเขาก็จะน่ารักอะไรเงี้ยว่าแบบ เหนื่อยไหมเนี่ยเครียดไหมอะไรเขาก็จะถามอะไรเงี้ยโอ๊ยซึ้งเฉย <laughs> แต่ว่าก็ดีใจค่ะพอตกลงก็ไม่บังคับเลยบอกแม่ว่าถ้าแม่ ว่างก็มาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ติดอะไรก็อยากให้มาแต่ก็ไม่ไปกดดันเพราะว่าแม่ไม่ได้ชอบมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาจริงๆก็เลยดีใจมาก มาแล้วซึ่งเมื่อกี้เกือบร้องไห้แต่ก็แบบ ฮึบไว้เดี๋ยวตาแดงตอนพูดแต่ดีใจค่ะแล้วก็วันนี้ก็อย่างที่พูดในเวทีว่าจะพูดไปยิ้มไปก็จริงด้วยพอเรื่องเครียดๆหน่อยก็แอบอมยิ้มเห็น คุณแม่กับครอบครัวมาค่ะดีใจ อ๋อตอนตั้งแต่ตอนเช้าที่เจอกันนะคะคุณแม่ว่าเดี๋ยวแม่ไปนะเขาพูดแค่นี้ก็เป็นกำลังใจถึงจริงก็เลยแบบดีใจมาก โอเค คนอื่นนะ แค่จะเดินทางไม่ได้ชอบเดินทางมากอยู่แล้วด้วยก็จะ ไม่ค่อยไม่แน่นอนค่ะเป็นกำลังใจที่บ้านแต่เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเป็นความมั่นคงทางจิตใจของอิงค่ะ
เรื่อง สิ่งที่เราพูดบนเวทีนะครับ เรื่องที่ ที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรที่เรา กำจัดระบอบประยุทธ์ออกไป ท่านจาตุรนต์ฉายแสงได้มา ตอกฝาโลงนะครับปิดสวิตช์3 ป.นะครับผมเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราต้อง อาศัยพลังจากพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับในการที่จะเอาอำนาจหรือระบอบประยุทธ์ออกไป เพราะวิธีการอื่นนี่ยากมากต้องอาศัยอำนาจจากประชาชนในการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับก็มั่นใจครับถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยออกเสียงอย่าง เพื่อไทยอย่างแลนสไลด์เนี่ยนั่นคือสิ่งที่บอกว่าระบอบประยุทธ์ต้องออกไป
คือหลาย ๆ อย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเราก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการจะบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าทำไมเราต้องแลนสไลด์เพราะว่าเรามีนโยบายดี ๆ อีกมากมายรอพี่น้องประชาชนอยู่ เราต้องการจะเพื่อจะผลักดันนโยบายเหล่า โดย มีอุปสรรค อะไรที่มันไม่ควรจะเกิดอะค่ะอันนี้ เป็น จุดหมายหลักของเราเลยค่ะ เราจะหาเสียงเดินทางพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อเอา ปัญหาของพี่น้องเนี่ยมาทำเป็นนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาปากท้องปัญหาในทุกสังคมทุกระดับที่พี่น้องกำลังเจออยู่เราต้องการจะแก้ปัญหาตรงนั้นค่ะนั่นคือเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หิวค่ะ
นักข่าวไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ขึ้นรถได้เลยนะคะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านขึ้นรถนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมเพื่อไทย สวัสดิ์ชัยมาเชียงใหม่นะครับ
น้องๆที่มาจากส่วนกลางขึ้นรถนะคะขึ้นรถได้เลยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศที่เราเห็นเมื่อช่วงเช้านะครับมีการจัดเวทีปราศัยและที่สำคัญคือการปรากฏตัวของคนในตระกูลชินวัตรนะครับอย่างที่ทราบว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นบ้านเกิดของตระกูลชินวัตรเพราะฉะนั้นวันนี้การมาปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็น
ใครมาทางไหนไปทางนั้นนะคะ ขอขอบคุณไว้ด้วยนะคะ สื่อมวลชนนะคะ
คุณหญิงพจมานณป้อมเพชรนะครับ คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์หรือแม้แต่พี่น้องนะครับคุณโอ๊คพานทองแท้ คุณเอมพิมพ์ทองทานะครับแล้วก็คุณอิงแพทองทานก็เรียกว่ามากันครบบ้านนะครับสำหรับตระกูลชินวัตรการปรากฏตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านเกิดครับคุณผู้ชม ผมรายงานสดเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องโมฟไปลงพื้นที่กันต่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาถ้ามีบรรยากาศความเคลื่อนไหวติดตามบรรยากาศได้ผ่านทุกช่องทางของ The Standard ครับสวัสดีครับ